เดี๋ยว อะไรนะอะไรนะลูกเอาเดี๋ยว
ที่ปิดปากเขาเรียกว่าแมสที่ปิดแต่เรียกผ้าอนามัยจำไว้ให้ขึ้นใจอย่าเอาผ้าอนามัยมาใช้ปิดปากเขาใช้ปิดแต่จำไว้
นี่คือคำคมเหรอลูก โอ้เป็นยังไงครับคำคม คำคมน้องมะปราง สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องภูบ่าวญ้อนครพนมอีกแล้วครับผมสวัสดีนะครับลูก
สวัสดีค่ะ
น้องมาพูดชื่อด้วย น้องมะปรางค่ะ
น้องมะปางค่ะ
ลูกพ่อผู้ค่ะ พูดเลยลูก
ลูกพ่อผู้ค่ะ ลูกแม่นางค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ตัดหญ้า
โอ้มื้อนี้เดี๋ยว จะพาลูกสาวมาตัดหญ้าครับผม
หญ้าดูข้างหลังเลย
นี่สิมาตัดหญ้าสวนยางสิมาใส่ปุ๋ยครับผมใส่ปุ๋ยยาง ใส่ปุ๋ยยางแล้วก็เดี๋ยวสิกรีดยางครับเดี๋ยวตัดหญ้าก่อน พอดีลูกสาวเพิ่นมานอนนำมื้อนี้มานอนหน้าครับผม เพิ่นมานอนก็เพิ่งเจอกันนี่แหละครับเมื่อวาน มาแต่นคร มาแต่ในเมืองก็เลยที่ว่าลงคลิปดองมักตองกันแหละครับก็เลยครับเพิ่นมานอนนำ เพิ่นก็คือทอดหลายเดือนแล้วครับบ่เจอกัน เป็นยังไงครับเป็นยังไงน้องมะปรางน่ารักบ่ครับ มึนๆจักหน่อย <laughs> นี่ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ้งนะครับเด้อ
อะไรติดค่ะไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เนี่ยครับ
ผ้าปิดปากเขาเรียกว่าแมสที่ปิดแต่เรียกว่าอนามัย
เนี่ย เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เดี๋ยว อะไรนะอะไรนะลูกเอาเดี๋ยว
ที่ปิดปากเขาเรียกว่าแมสที่ปิดแต่เรียกผ้าอนามัยจำไว้ให้ขึ้นใจอย่าเอาผ้าอนามัยมาใช้ปิดปากเขาใช้ปิดแต่จำไว้
นี่คือคำคมเหรอลูก โอ้เป็นยังไงครับคำคม คำคมน้องมะปราง <laughs> ผมได้ยินผมก็หัวโอ้ย งึดหลายขึ้นได้ยังไง เวลาเบิ่งได้ TikTok คนมา นี่ครับหน้าอันนี้ก็หน้า พอเพิ่นวานไว้แล้วแต่ว่าน้ำคันแท้น้ำมันหัวอยู่พูน แต่ว่าหัวหลายอยู่แต่ผมเทียบยังไงนี่ น้ำมันเลยบ่มี เห็นไหมตรงมันรั่วลูก
ถ้าใครอยากให้ น้องมะปรางพูดอีกทีคอมเมนต์มาได้เลย
น้องปางมีอะไรจะพูดอีกไหมฝาก FC หน่อยฝาก FC พ่อพูดหน่อย
ไม่มีแล้วค่ะหมดแค่นี้แล้วค่ะ
อ๋อไม่มีแล้ว อ๋อเดี๋ยววันหลังค่อยพูดเนาะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวป๊าป๊าตัดหญ้าก่อนนะ
ค่ะ
ป๊าถ่ายแล้วนะเนี่ย เห็นป๊าป๊าไหม
เห็น
ให้เปลี่ยนเลยลูก
ถ่ายรูปทุกคนว่ะ ถ่ายรูปทุกวัน นี่นะคะพ่อก็กำลังจะตัดหญ้า จักเอียง
อ๋อ น้ำมันไม่ได้เปิด พูดด้วยเหรอ
พ่อกำลังจะตัดหญ้าแล้วก็จะ อ้าวเจ็บ นี่นะครับสวนยางของเราก็เป็นแบบนี้เลย เราก็กำลังถ่ายพ่ออยู่เนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็สนุกดีเนาะ สนุกสนุกสนุกอยู่สนุกอยู่ เพื่อนกำลัง อันนี้อยู่ครับ
เห็นหน้าป๊าป๊าไหม เห็นหน้าป๊าป๊าไหม
เห็น
เห็นแล้วไม่ดูเลยดูมันเอียงอย่าให้มันเอียงเลย เห็นหน้าไหม
เห็น
ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและ น้องมะปรางลูกสาว คนเล็กให้ผมเลยเด้อครับเด้อครับผมสวัสดีครับ